สั่งมาอีกแล้วจ้าของมันก็ต้องมีอะนะจ๊ะ วันนี้พัสดุมาส่งถึงบ้านแต่เช้าเลยค่ะ ดีนะคะที่ตื่นเช้าวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะคะ ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีแบบ สายชาร์จมาให้เลย มันไม่ต้องอใส่ถ่านนะคะ ปกติมันจะใส่ถ่านใช่ไหม อันนี้ก็คือชาร์จแบตแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ กล่องก็คือตะมุตะมิมาก น้ำหนักก็คือเบาค่ะทุกคน อันนี้ดีค่ะ อันนี้ในกล่องก็คือจะใส่กันกระแทกมาด้วย แล้วก็มีคู่มือนะคะ รายละเอียด บอกวิธีการใช้ต่างๆนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดู นี่เป็นตัวชาร์จค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีนี้ เราสั่งสีนี้มาสวยไหม สวยนะ เรียบหรูดูดีค่ะ น้ำหนักเบามาก พกพาง่ายนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องสั่งมาใช้งานนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวเลขจะชัดเจนขนาดไหน อุ้ยเสียงแชทเด้ง กลางคืนไม่หลับไม่นอนตอบแชท <laughs> อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สายชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองชั่งกันเลยจ้ะ อ่ะ ก่อนชั่งก็เปิดเครื่องกันก่อน นี่ก็จะรับน้ำหนักได้สูงสุดก็คือ สิบ กิโลกรัมนะคะทุกคน อันนี้เราลองลองชั่งสลามละกัน เออ มันได้อยู่นะ ตัวเลขก็คือชัดเจนค่ะทุกคน นี่นะ ใครอยากได้นะคะ ถูกมาก ราคาประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ ถ้าแบบถ่านนะร้อยกว่าบาท ถ้าแบบ ชาร์จแบตก็สองร้อยกว่าบาท ไปตามหน้าพิกัด